ไม่ได้จูนด้วย กำจัดคู่แข่ง <laughs> เราจะแยกเอ้ยเราจะแยกเกตไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์ไปยิงล้อยิงคนเลย
เป้าหมายมีไหมบุ้งเยอะ
เป้าหมายมีพวกจุด โอ้ย กระตุกจิตกระชากใจ
อยากดึงแกมเด็ดเลยอ่ะ
ลุงล้อ กระตุกจิตกระชากใจจริงๆนะ ดีดิ ไปมอไซค์ลุงล้อ จอดจอด ลุงจอดครับจอดลุงล้อ
ข้างหลัง
ไปเอาไปเอา
ข้างหลัง เอาคันนี้ผู้หญิงผู้หญิง
เอาคันนี้คันนี้คันนี้
อันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิง
หยุดหยุดหยุดครับหยุด
ก็จกสายไฟ
จอดจอด เฮ้ย
ก็จกสายไฟก็จกสายไฟ
เขาตะไหลเขาตะไหลเราไม่ได้จน ลุงล้อใจเย็นผมยิงผมยิง <laughs> เขาเขาขับรถไม่เป็น <laughs> เฮ้ยลาบลาบปาก
หน้าแตกหน้าแตก
หยุดลงมา
ยอมหรือเปล่ายอมหรือเปล่ายอมหรือเปล่า
คุณยอมไล่แล้วคุณยอมไล่แล้วคุณแพ้แล้ว
เปล่ายอมหรือเปล่า
ลงลงแข่งรถ
หน้าแตกแล้วข้างหน้าแตกแล้ว
เอ้ยเขาขับยากกว่าเดิมแล้ว โทษหนักจะได้เป็นหนัก <laughs> เหมือนเดิมไปแหละ อาจจะลดไอ้นิดนึงยอมไหม ข้อเสนอ ลดให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ยี่สิบพอ สุดโดนด่า
จุ๊บหน่อย
ไปไปดูล้อเราทำอ้า พี่ก้อมพี่ก้อมลุงล้อหนึ่งล้อ ปั๊บ สวย
สวย
จอดยอมซะเฮ้ยสามล้อลุงล้อ สามล้อแล้ว
สามล้อแล้ว
สายหน้า
ยอมเถอะยอมเถอะ
ยอมยอมผมลดให้ เหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยอมไหม
ยอมเถอะยอมเถอะ
คดีความเหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยอมไหม
อย่าลดให้อย่าลดให้
ตำรวจใจเย็นนะ
ยอมเถอะยอมเถอะ
เอ้ยลดราคาให้สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยอมได้เถอะยอมยอมแล้ว
ยิงล้อนะยิงล้อนะ ยอมเถอะยอมเถอะ
ไม่ได้หรอ
ข้อเสนอนี้ใช้ได้อะเชื่อผมสิลดให้สามสิบเปอร์เซ็นต์อะ
ยอม ยอมเถอะยอมเถอะ
ยอมให้จับดีๆ
ยอมเถอะ
ผู้หญิงขับรถไม่เป็นนะเนี่ยตำรวจอ่ะ
ขอร้อง ผมก็ขับไม่เป็นเหมือนกันยอมผมเถอะ
เออ
ปล่อยปล่อยเข้าไปครับไล่ไล่อาศูนย์คันนี้เลยครับ
เฮ้ย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไม่ครับผมผมเน้นผู้หญิง
ผมเน้นผู้หญิง
ยิงเลยครับยิงเลยยิงเลย
ว้า
ลุงน้อยน่าโดนตีมากเลยพูดดี
ผมเน้นผู้หญิงผมไม่ได้เน้นเยอะผู้ชาย
นี่เพิ่งทำครั้งแรกเองนะ
ใช่ใช่เพิ่งเคยทำครั้งแรกเอง
ครั้งแรกก็เข้าคุกเลย
ใช่ครั้งแรกต้องเข้าคุก
มันต้องลองเปิดซิงประสบการณ์ใหม่
<laughs> ลงอะลง จอด
ยอมหรือเปล่ายิงล้อนะยิงล้อนะ
ยอมได้แล้ว
ยิงล้อนะ
จอดอย่างนี้ เอายังไม่ยอมอ่ะห้าวิห้าวิเอาให้ออกตัวห้าวิ
ยิงล้อนะ อ่าให้ไปก่อนนะ ไปไปไปให้ออกก่อนมา
ครบห้าวิแล้วจะยิงเลยนะ
เอาเอาเอา
อะไรนะ
ให้ออกก่อนให้ออกก่อนห้าวิ
ห้าวินะเราค่อยตามนะ
รับทราบรับทราบ
เฮ้ย
เฮ้ยตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ลูกล้อค่อยๆขับตาม ครบห้าเดี๋ยวยิง
<laughs> สงสาร
<laughs> ลงแล้วลงแล้ว ยกมือเลยยกมือ ลงทำไมไม่ได้ลงทำไมไม่ได้
ไม่เอาเดี๋ยวขอซ่อมรถก่อนได้ไหม
ไม่ได้ ห้ามซ่อม ไม่ได้ซ่อมต้องขอล้อคืนอ่ะ
ได้ครับ
เอ
ถ้าซ่อมถ้าซ่อม
เอาล้อ
า
สามล้อคืนสามล้อคืนครับสามล้อ
คืนด้วย เอาโปรโมชั่นเลยนั่นแหละ
คืนเลยเหรอสามล้อคืนเลยเหรอ
ใช่ใช่สามล้อสี่ต้องสามล้อ
โอ้ตำรวจอย่าขี้โกงส
ลุงล้อเอา
ล้อเดียวไม่ใช่หรอล้อ
ิ
สองล้อข้าง
เดียวล้อเดียว
สาม
มันโดนสามแล้วเหลือล้อเหลือแต่เหลือล้อเดียว
ขอขอ ก็ยิงยิงให้ล้อเดียวไม่ได้เหรอ
โอ้เอาลุงล้อต้องเอาล้อหลังอะของสอง
หน่อย หน่อยให้โอกาสหน่อย
สองล้อหลังได้ไหมล่ะ
Yeah, boy.
สองล้อหลัง
ล้อเดียวล้อเดียวให้โอกาสหน่อยนะ
เออไม่ให้โอกาสเลยเหรอ
ลุงล้อว่าไงลุงล้อว่าไง
ขับรถไม่เป็นขอ
เพิ่งเคย
โอ้
เลยขอขอ
ขับ
ยมันจะเด้ออยู่เรื่อยเมื่อกี้
ใช่ นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขับหรือเปล่
นะนะ
มันมันต้องมีอะไรแลก
า
มันมันต้องมีอะไรแลก
มันต้องมีอะไรแลก
อะไรแรกเอาอะไรแรก
จุ๊บหนึ่งที
จุ๊บหนึ่งที
โอเคได้ เอาเลย
จุ๊บมา
แค่คนเดียวนะแค่คนเดียวคนเดียวนะคนเดียวนะ
ไม่ อ่ะถ้าคนเดียวสองล้อเอาดิ
เออ เอาขับรถไม่เป็นนะเพิ่งเคยเล่นเพิ่ง
สองคนล้อเดียวสองคนล้อเดียว
เพิ่งเคยทำงานดำอ่ะทำไมทำไมไม่ไม่แบบว่าอารมณ์อร่วยบ้าง
แบบ เอ่อ โอ้ย อันนี้อารมณ์รวยแล้วจุ๊บจุ๊บหวานหวานหนึ่งที
ก็แบบ ขอแบบยุบอ่ะโอ้ถ้ายุบอ่ะโอ้ถ้าเจอตำรวจคนอื่นนี่เขายิงยาง
จุ๊บหวานหวานหนึ่งที
ใช่ใช่
แตกหมดแล้วนะบอกก่อน
ใช่ใช่รู้ล้อใช่
สงสารหน่อยสิเนี่ย
อ่ะจุ๊บหนึ่งทีก่อนขอแบบหวานหวาน
เหมือนโรคจิตจังเลยเรา
โอเค
มันมันเป็นสไตล์จุ๊บมา
โอเคจุ๊บ
จุ๊บแร
เดี๋ยว
มั่ว
กล้อ
อีกคนเขาดูดบุหรี่รอแล้วนะ
จุ๊บแรกล้อ
จุ๊บมั่วค่ะโอเคยัง
เฮ้ย
ห้ามยิงนะสี่ล้อห้ามยิงนะแต่
ไม่ยิงไปแล้วล้อหนึ่ง
เอา
ขออีกขออีกหนึ่งครั้ง
อันนี้อันนี้จะกลับขึ้นรถเลยไล่
แล้วก็ไปเลยนะแล้วก็ไม่ต้องไล่
ไม่ไม่ไปสิ
ไล่เหมือน
ไล่ไล่
เออ
เดิม
ต้องทำตามหน้าที่
ทำ ถ้าถ้าเกิดว่าหนีหนีพ้นแล้วห้ามตามนะ
อ๋อได้ได้
ได้
Okay.
โอเคได้
มันแน่นอนอยู่แล้วได้ได้
ความเร็วความเร็วความเร็วรถเอาแค่ร้อยเดียวพอนะของตำรวจ
เอ้ยขอสองร้อยได้ไหมอ่ะสองร้อยเป๊ะๆอะไรเงี้ย
จะบ้าหรือเปล่า
ได้แต่ว่าแต่ว่าอย่าขับชนนะอย่าขับจี้ด้วยเพราะว่าขับรถไม่เป็น
อ๋อ ได้ได้ไม่ไม่ไม่ ไม่เคยจนอยู่แล้ว
ได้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 
ได้ได้ได้
โอเคจุ๊บมั่วค่ะโอเคยัง
ไปเลยเนาะ เป็นไร ปาก เป่าลมเลย อาวิอาวิอาวิไอ้เขาออกตัวไหมอาวิ
Okay.
เราเราตามได้ดูรออาวิคือเราห้ามยิงอาวิ
<laughs>
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยผมผมว่าเขาไม่จูนนะล่ะลุงรอ
มา ยังไม่อยู่
เฮ้ยหมุนเองด้วย ยิงได้แล้วยิงได้แล้ว ยิงได้แล้วนะ
ยิงกันนะอย่ายิงกันนะ
ดิฟดิฟดิฟ ยิงเลยยิงเลย
ยิงกันนะยิงกันนะ
ยิงแล้ว เอ้ยปืนอยู่ไหนวะ เอ้ยปืนยิงไม่ออก เอ้ยคันนี้คันนี้ผมเคลียร์ได้สบายสบายอะ ยิงยิงยิง ยิงยิงยิง ตะลมตะลม
หลังแตกหลังแตกไปแล้ว
เฮ้ย
หลังแตกแล้ว
ลูกคน <laughs> กวมเป็นละ จะไปแย่งเคสเรา เฮ้ย
ให้มันโดนแม็กหรือว่าเมื่อกี้
ยิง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  เฮ้ยโดนแต่แบกเลยว่ะ
ทำไมมันไม่ยิงวะ
เฮ้ยไม่โดนสวยสวยสวยหน้าแตก เฮ้ยไม่เหลืออะไรไอ้นี่
ยอมเถอะขอร้องเลย
ไม่ได้จูนด้วย กำจัดคู่แข่ง <laughs> เราจะแย่งเอ้ยเราจะแย่งเกสไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์ไปยิงล้อมันยิงคนเลย ปั๊มแผลแป๊บลุง อ่าได้ละได้ละ
อ้าว
เฮ้ยศึกตำรวจเคสผมจะไปยุ่ง
อ๋อ
สตอรี่เดือด เดือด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 ผมจอง ออกไป
โอเคยอมละ ยอมละยอมละยอมละ
เฮ้ยเราต้องได้สักคนนะลุงรอ
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ลงมาเลยครับ อุ้มอุ้มมาอุ้มมาลุงรอ่
โธ ไม่อารมณ์มารวยเลยอ่ะ
ไปก่อนละไปก่อนละ
จะไปเจอสอนออยู่ดี โอเคโอเคเจอสอนอ เป็นเคสที่ชุลมุนที่สุด
เอา
เคสก็ชุลมุนเลยตำรวจแย่งกัน
ใครเป็นคนส่งผมเข้าซังเต้
สามพันหรือเปล่า ทำเบาๆหน่อย
ก็เป็นสามพันสามอ่ะเอ้ยสามพันห้า
สามพันไม่ได้หรอยิ่งจนๆอยู่อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าไปเจอลูกอ้อนของโจรเราอย่าใจอ่อน
โถ อะไร วิทำไมตำรวจไม่แบบว่าไม่อ่อนให้เลยสักนิดนึง ได้เปล่า
เขาต่อรถต่อเถียงว่ะ
โอ้ต้อง <laughs> ลุงใจเย็นลุงลุงใจเย็น
ได้ไหมอ่ะอุ้ยแจ้งบินแล้วว่าโดนเท่าไหร่อ่ะ
สามพันห้า
แพงจัง
หลบหนีสามพันห้าหลบหนี
เฮ้ยเพิ่ม
ใจร้ายอ่ะ
สามพัน
เพิ่มขึ้นห้าร้อยเอง
แบบนี้ต้องมาเป็นตำรวจด้วยกันเลย
โถ
โอ้แต่ว่าเป็นเป็นแฟนผมออกออกให้หมดเลยนะ
ยังได้ไม่ต้องโดนจับ <laughs> คุณตำรวจเขาหลอกนะเจียวคุณตำรวจเขาหลอกหลอนเลย
<laughs> เฮ้ยผมเป็นตำรวจ
กับตลอดนี้ก็มากันนะ
I want you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see We can be true. We can be true. I want you to see what I see in us. Something so real. Something so real. I want you to see that this is a love that we both feel, that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow without trying?
กำจัดคู่